ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Huawei Nova 7i ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองเล่นเกม Pubg Mobile ให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความลื่นไหล ความ smooth เนี่ยทำออกมาได้ดีแค่ไหน แล้วก็ตัวกราฟิกของเขานะครับ สามารถปรับได้ในระดับไหนบ้าง ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับอ้าวไม่โฟกัส โฟกัสหน่อยสิกล้อง ก็เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed นะครับผม พร้อมแล้วขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกัน Huawei Nova 7i นะครับ ก็วางจำหน่ายมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ราคาที่เขาเปิดมาก็เจ็ดเอ้ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่านับถ้าปัจจุบันเนี่ยราคาที่เป็นราคาหน้าแบรนด์ช็อปเนี่ยก็ยังอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นราคาตามแอปช้อปปิ้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็จะขายอยู่ที่ประมาณผมเห็นนะ เจ็ดพัน ต้นๆ เจ็ดพัน กลางๆ เจ็ดพัน ปลายๆ แล้วก็ แปดพัน ต้นๆ นะครับ ก็แล้วแต่ละร้านค้านะครับ ก็ลองเลือกดูได้ เดี๋ยวผมหาวาร์ปหาลิงก์มาทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ลองไปคลิกดูได้เนาะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Huawei Nova 7i เนี่ย สเปคให้มาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวครับ ไม่มีตัว Google Mobile Service ก็คือพูดง่ายๆเลยไม่มี Play Store ไม่มี YouTube ไม่มีตัว Google Map แล้วก็อื่นๆที่เป็นแอปของ Google นะครับ แต่ว่าแอปที่แบบเขาทำออกมาทดแทนการใช้งานโดยรวมเนี่ย ผมว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าโอเค มันอาจจะไม่ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัว Google Mobile Service แต่ว่าหลักๆแล้วใช้งานโดยรวมเนี่ยถือว่าเกือบจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ก็เฮ้ยมันมันมันโอเคนะ ลองลองไปศึกษาดูนะครับ เพราะว่าตัวสเปคของเขาเนี่ย Huawei Nova 7i เนี่ยสเปคให้มาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยเนาะ ก็น่าน่าน่าจะพอที่แบบคนที่แบบ อยากจะลองอะไรใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะพอที่จะคุ้มเสี่ยงอยู่นะครับ โอเคครับผม ตัวกราฟิกของเขานะครับสำหรับตัว Huawei Nova 7i Pubg Mobile ผมขออนุญาตปรับเล่นในระดับนี้แล้วกัน ก็คือกราฟิกเนี่ยลงมาที่สมดุล frame rate เอาไว้ที่ Ultra นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเรา ปรับมาที่ สูงสุดนะครับ ก็จะได้ที่ เอช ดี แต่ว่า frame rate เนี่ยจะเด้งลงมาแค่สูงนะครับ ถ้าเลือกสมดุลก็จะเป็น Ultra ดีก็จะเป็น Ultra นะครับ ก็การเล่นครั้งนี้เนี่ยผมขอปรับเอาที่คิดว่าเอ้ยไหวแล้วก็ลื่นแล้วกันนะครับ นี่เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สีสันสดใสปรับความละเอียดภาพเปิดเงาเปิดปรับอัตโนมัติปิดนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันมาพร้อมแล้วคลาสสิกสี่คนนะครับ ลุยเลยลุยเลย คลาสสิกสี่คนมันมีโหมดอะไรอ๋อมี beta ด้วยผมเอาอันเดิมนี่แหละ โหมดปกติของเรานี่แหละ นะ ตัวเสียงลำโพงของเขานะครับ ถึงแม้ว่าลำโพงจะเป็นตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงดังดังมากๆครับ เสียงแบบ กระหึ่มมาก แต่ว่ามันมันไม่ได้มีมิติสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวเนาะ ถ้า เอาไว้ฟังเสียงเท้าเสียงอะไรเนี่ย มันมันก็จะแยกไม่ค่อยได้นะครับ ว่ามาด้านซ้ายด้านขวา แต่ว่าฟังเสียงแบบยิงปืนยิงอะไรอย่างเงี้ย มันทั้งทั้งทั้งตั้มตั้มเลยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าอยากเล่นแบบเต็มที่เต็มอรรถรสก็คงต้องใส่หูฟังเล่นนะครับ ก็คอ พับจี เขาก็หาหูฟังเทพๆใส่ฟังแล้วก็เล่นกันอยู่แล้วเนาะ สำหรับตัวคอพับคนที่เป็นคอ พับจี นะครับ เราตามใครเนี่ยเราตาม โอ้โห คนไทยครับผม ก็ช่วงหน้ารอโดดร่มนะครับเนี่ยมีความนิ่งครับความลื่นไหลความ smooth กราฟิกโดยรวมนะครับสมดุลก็ถือว่าโอเคครับสวย สวยแล้วก็รับได้ในในระดับหนึ่งครับ นี่ ตัวเครื่องบินของเขานะครับมีความคมชัดในระดับหนึ่งครับตัวนี้นะครับผมได้ลอง test เกม อาร์ โอ วี แล้วใครที่สนใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับในการ test ครั้งนี้เป็นการ test เกม Pubg Mobile นะครับ feeling ในการ touch นะครับถือว่า touch touch เนี่ยติดมือดีมากๆเลยนะครับ นี่มีความลื่นไหลมีความนิ่งมีความ smooth ครับ ก็หลังจากที่ได้ลองสัมผัสมานะครับสำหรับตัว Huawei Nova เจ็ด ไอ เนี่ยหรือว่ารุ่นอื่นๆที่ไม่มีตัว Google Mobile Service นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะผมรู้สึกได้ถึงความลื่นความ smooth แบบเฮ้ยเวลา touch แล้วมันรู้สึกว่าเครื่องมันเบาแล้วมัน touch ติดมือดีอะครับเออมันมันรู้สึกให้ความรู้สึกว่ามันมันลื่นมัน มัน smooth กว่าเดิมอะครับอันนี้ไม่ไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นเหมือนผมไหมนะอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับ อันนี้ ดูดูวิวนะครับอันนี้เป็นตาเล็กก็โดยรวมแล้วก็มีความนิ่งความลื่นไหลความ smooth ครับ นะคุมร่มเองนะครับกดเลือกติดตามคุมร่มเอง ซ้ายขวาซ้ายโอเคได้ครับผม เงียบตุ้ม ลงตรงนี้ไม่ค่อยมีปืนล็อกเนาะอืม ก็ ขอสักกระบอกหนึ่งก็แล้วกันครับ ตรงนี้มันมันไม่ค่อยมีปืนมันไม่ใช่ที่แบบ ถ้าอยากจะบูบูเลยก็โพชิงกิโรงเรียนเนาะ บูบูเลยอ่าเจอเจอใช้ปืนไหม อูซี่อ่าโอเคผมชอบปืนอันนี้ ยิงรัวดีผมว่า ระเบิดควันครับ นี่นะครับอันนี้เป็น feeling ในช่วงที่แบบเราฟาร์มอยู่ในตัวบ้านนะครับก็กราฟิกบ้านเนี่ยก็มีความคมชัดมีความแบบ เออทำออกมาสวยสวยในระดับหนึ่งครับ ท้องฟ้า feel พื้น feel ต้นหญ้าก็ สวยครับชัดเจนสวยใช้ได้ครับ ก็มีความนิ่งนะครับมีความลื่นมีความ smooth ดีครับไม่ได้ให้รู้สึกว่ามันหน่วงหรือว่ามันกระตุกนะครับเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันมันเนียนมันละมุนไปเลยครับเออเออ ทำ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 ออกมาได้ดีครับตัว Pubg Mobile ชวบ ไหนผมลองปาระเบิดควันดูสิจะเป็นยังไงบ้าง ชวบ นะครับ ก็มีความโอเคครับ นี่ โอ้โห ลัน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  อ่า ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ เดี๋ยวลองขับรถดูสิ รถขี่ได้ไหมเนี่ย หรือว่ารถพัง รถพังครับผม ผมบอกแล้วลงตรงนี้ไม่ค่อยมีของ กว่าจะฟาร์มได้แต่ละอัน เนาะ มันไม่ค่อยมีของจริงๆนะลงตรงนี้เนี่ย ไปดีกว่าเราไปหาขับลงขับรถ เที่ยวดีกว่า ความร้อนนะครับ เริ่มเกมฟาร์มมาได้สักนิดนึงแล้วก็ยังยังโอเคครับ ยังอุ่นๆมือปกติไม่มีความรู้สึกว่าร้อนจี๋มานะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ นะครับ feel ต้นไม้ feel ท้องฟ้า ไหนผมลองเล็งสิ เล็งก็นี่ครับ ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับ แล้วก็เป็น มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ นี่ ก็นี่ครับ โดดย่อง เล็ง ตึกตึกตึก ลูกซอง เราต้องวิ่งตามถนนเนาะ เราถึงจะได้ขับรถใช่ไหม อันนี้เป็นลูกซองนะครับ ยิง ตุ้ม ไม่ นี่ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่า เฮ้ย มึงทำอะไรวะ <laughs> ก็นี่ครับ feel ถนน กราฟิกถนนนะครับ ก็สวยในระดับหนึ่ง แต่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น บุคคลที่สองดีกว่านะครับ ผมถนัดแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเนี่ยเวลาดูดูตาเล็กนะครับ มันก็ดูได้แบบรอบ ดูได้แบบ ทั่วถึงดี รู้สึก รู้สึกว่าเรา เรา เราดูได้ครบดีครับ <laughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองขับรถให้ดูนะครับ เฮ้ย ทำไมมีแต่รถพังๆวะเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ โอเค ขับรถแล้วกัน ดืนดืนดืน อ่า โอเคครับ กราฟิกมาเร็วดีนะครับ เนียนละมุนดี ขี่ลงน้ำได้ด้วยครับ อย่างกับเรือดำน้ำเลยรถผม นี่นะครับ ก็ตัวกราฟิกมาเร็วดี ความร้อนเนี่ยแบบนิ่งๆเลยครับ Kirin แปดหนึ่งศูนย์ ของเขานะครับ ถือว่าจัดการได้ดีมากๆเลย ถามว่าแรงไหม ผมว่าแรงแรงแรงมากเลยนะครับ สำหรับตัว Kirin แปดหนึ่งศูนย์ เสียดายเนาะ เสียดายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ Huawei Nova เจ็ด ไอ เนี่ย ถ้ามีตัว Play Store มี Google Mobile Service นะครับ โอ้โห มันมากๆเลยแหละผมว่า น่าจะแบบขายดีหรือว่าคนให้ความสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ก็แอบเสียดายครับ ถามว่าไม่มีตัว Google Mobile Service มันมีแอปอื่นมาใช้ทดแทนได้ไหม มันมีนะครับ แต่ว่าถ้าจะถามว่ามันสะดวกเหมือนกันเหมือนเดิมไหม มัน มันไม่สะดวกเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นช่วงขับรถนะครับ ความร้อนคุมได้ดีมากๆครับผม ก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปฟาร์มของไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจบเกมผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเจอซูมแปดเดี๋ยวจะมาลองซูมให้ดูนะครับว่า เฮ้ยเป็นยังไง นี่ กุ๊บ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 นี่ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นก่อนละกัน ตอนนี้ผมฟาร์มของมาได้สักนิดนึงแล้วนะครับ ก็ อุ้ยอุ้ยลั่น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  โดยรวมนะครับ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็ถือว่าจัดการและก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ feeling ในการ touch ไม่ต้องห่วงครับ touch ลื่น touch เนียน touch ติดมือดีครับ feeling ในการ touch เนี่ยดีดีมากๆเลยครับ ต้องต้องชมเลยจริงๆ ตัวกราฟิกก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมปรับแค่สมดุลนะครับ มันมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันเนียน มันละมุนมือครับ ก็คือมันแบบไม่ได้ให้ความรู้สึกว่า เอ้ย มันสะดุดมันอะไรนะครับ ก็คือถ้าใครจะซื้อมาเล่นตัวเกม Pubg Mobile นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทำออกมา เอ้า มันยิงมาจากตรงไหนวะ ทำออกมาได้ได้แบบได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จบปิ๊งเลยครับผม ก็โอเคครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ test เกม Pubg Mobile บน Huawei Nova 7i นะครับ ก็บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า Kirin แปดหนึ่งศูนย์ ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งจับคู่กับตัว Ram แปดจิกนะครับ เวลาเรา touch เนี่ยมีความเนียน มีความลื่นไหล มีความ smooth นะครับ เวลาขับรถเนี่ยเปิด map ได้เร็วมากครับ ภาพมาเร็วมากๆเลย โดยรวมทำออกมาได้ดีครับ Huawei Nova 7i เล่นเกม Pubg Mobile โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ